<laughs> ใครเนี่ย นวรัตน์ นวรัตน์ชอบนอนเฝ้าอาหารไว้เนาะกลัวเขามา แย่งกินเหรอคะ กลัวเขามาแย่งอาหารกินเหรอคะโอ้ วันนี้อากาศร้อนเหมียวเหมียวนอนหลับสลบสลายกันเลย ไม่มีใครช่วยหลวงปู่ทำงานเลย หลวงปู่ไปขุดดิน ปรับพื้นที่ ไม่มีใครช่วยหลวงปู่เลยเหรอคะ ตอนนี้ก็นอนกัน เด็กน้อยเดินไปเดินมาแต่แมวใหญ่ๆหลับ เหมียวใหญ่ๆหลับกัน นอนหลับกันหมดเลยไม่มีใครช่วยหลวงปู่เลย หลวงปู่ไปทำงานนะ แวะมาเยี่ยมคิดถึงแมวเหมียว แวะมาเยี่ยมมากวนแมวเหมียวหลับ ไปทำงานต่อละค่ะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ปรับพื้น บริเวณสระบัว ที่หล่อไว้ ตอนนี้หล่อ เสร็จแล้วก็ปรับพื้นบริเวณนี้ ให้เรียบ หลังจากนั้นก็ นำน้ำมาใส่ดินมาใส่เพื่อ ปลูกบัว บัวลอยน้ำ เป็นบัวหลวงบัวที่ หาได้ในบริเวณนี้ ตอนนี้ต้อง ทำเองละไม่มีใครช่วย เนื่องจาก ต้องจ้างเขา ปัจจัยมีน้อยต้องทำค่อยๆทำไปตามกำลังทรัพย์กำลัง แรง กำลังปัจจัยที่มี ค่อยๆทำไป ถ้าไม่ทำก็จะค้างคาอยู่งี้ ต้องทำให้สำเร็จเพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ได้ คุ้มค่าสวยงาม เหมาะแก่การ เข้ามาปฏิบัติจิตภาวนา ครับค่อยเป็นค่อยทำค่อยไป เปลี่ยนไปตาม กำลังเนาะ ถ้าบริเวณนี้ปรับเสร็จก็จะดู ราบเรียบ ดูแล้วงามตา ในสระนั้นก็จะมีบัวขึ้น เสาด้านหน้านั้นเป็นเสาหินอโศกคือเป็น สังเวชนียสถานแห่งที่หนึ่ง จำลองสถานที่ ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ชื่อว่าเสาหินอโศก จำลองมาจากประเทศอินเดียมาไว้ที่ พุทธสถานวัดปงชัย ครับสำหรับด้านนี้พระสายันก็ขึ้นไป ตกแต่ง พระหัตถ์ ซึ่งพระหัตถ์จะต้องเป็นลักษณะ พระหัตถ์ที่แสดงปฐมเทศนา ซึ่งเข้ากับพระเจดีย์สารนาถซึ่งเป็นสังเวยแห่งที่ ที่สาม หลังจากพระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ได้มาแสดง พระปฐมเทศนาครั้งแรก ให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ตอนนี้ก็ได้หล่อองค์พระเสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลัง ตกแต่งพระหัตถ์ ครับก็ทำกัน สององค์สองรูป สองรูปคือพระผู้ธรรม ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ คณะทาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ปรับปรุงภูมิทัศน์พุทธสถานพระปงชัย หลายๆด้าน ให้เป็นสถานที่สำหรับ ปฏิบัติจิตภาวนาแก่ สาธุชนที่จะ เข้ามาปฏิบัติจิตภาวนาจะได้ดูแล้วเป็นที่สัปปายะ ร่มรื่นสงบร่มเย็น ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ